ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอามื้อนี้มาคุมงานเด้อพ่อนะ อายกมีแต่ผู้ ในสร้างเก่าพ่อนะป๋าจัก พ่อนะพ่อผู้ใหญ่ อดีตเด้ พ่อนะท่ายกเอาสร้างใหญ่ตัวนี้โอ้สร้างใหญ่เด้เนาะซุมื้อนี้สร้างใหญ่บ่สร้างเฮียนเอาเองเด้ผู้อื่นสร้างให้ <laughs> สร้างใหญ่ เอาปีสู้บันสุชาเอา เอาเอาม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 า เอามางานผู้ซอยนรงค์ชัยล่าเพิ่นเอาบุญ มหากฐินเอาบ่น่ะเงินเข้าวัดตัวมีแต่แบ่งใหญ่ๆบ่น่ะเอา สายแข็งเอาไปแล้วไปแล้วโอ้ผู้ซอยนรงค์ชัยล่า โอ้มีแต่แบ่งละพันตัวนี้ไหม <laughs> เอาเอาเอาบุญเอาบุญมหากฐิน บุญมหากฐินบ่น่ะเอาบ้านเฮา บ้านเราพลทองหมู่สองหมู่สิบสองหมู่เจ็ด รวมกันเอา เป็นไงปลาเลือด เอาเบิ้งซอยกัน
เอาร้านเอาร้านครับ
เอาร้านครับเจ้ เอาพอนะเอาได้ข้าวต้มแล้ว ครับ อ่าเอา รถปลาเลือดเรา เพียงในขายของห้างจนได้ซื้อรถ ไม่แห่มหากฐินนี่ฮะ ขายของห้างจนได้ซื้อรถไอ้ไม่แห่มหากฐินเนาะปลาเลือดนี่โอ้เฒ่าแก่ของห้างนี่รวยหมดตัวนี้ไหม ฮะ พวกน่ะเป็นไง ได้ร้านที่มาขับให้ พวกน่ะเอาพวกน่ะคุณแม่ไก่เคียงเนี่ยได้เนี่ยเอา โอ้พวกน่ะร้านสุดที่รักไอ้ประธานอสมใหญ่ตำบลมันวาเฮา เอามาเนี่ยมาคุมงาน ให้แม่อำพ้นเนี่ยผู้ซอยหมู่เก้าเนี่ยแม่อำพ้นเราก็ ฮะ แม่ผู้ใหญ่ก็ต้องปิดหน้าดิแท้ เอาบ่น่ะ แม่ผู้ใหญ่ก็ต้องปิดหน้าดิแท้เนาะ <laughs> เอาบ่น่ะ เอา บ่น่ะ
ลาบลาบแต่ตาใจ สิลี หักได้น้อแม่โอ้ยสิลีเป็นหักได้น้อแม่หัวโตเป็นเป็นแท้แท้เป็นมักแล้วเอาเรื่องเอา อกเอาเอาสิรอเสียจากไหนมากุดจุดอ่อนนั่งสร้างไว้นอดี แต่ตัวไป ตอนแก่ผ้าไปสิค่ะเอาที่แม่ทางซอเหตุผลฟังก็ขึ้นดอกรับรองสติน้องก็ยอมทุกประการทันใดผัวก็พังประตูออก อย่าไปเห็นเขาเนาะ เอาโตเขาไปบังกระสุนของนี่โอ้ยเอาโตเขาไปบังกระสุนของนี่ให้พี่สติตั้งยึดยักเป็นช่วงเอายอบยอบเดายอบยอบเดา ยอบยอบเดา
เอางานผู้ซอยลงโอ้ดังดีบ่
เดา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  เรามีเช็ดเอวหน้ารถแห่ ยอบยอบเอาผิดพลาดที่ทำไปน้องคิดที่แต่งกับชายที่บ่แม่ น้องคนแม่
ครับครับครับ โอ้เจ้าภาพใหญ่ดิ
รับนี่คือว่ายังบ่ยอมยังบ่ยอม ยังเดาได้ยังกินเบียร์แซ่บๆได้อยู่ รับนี่สู้แดดสู้แดดกันงานรับนี่ วันนี้ผัวก็